หนังสือมหาธาตุพระบรมธาตุศักดิ์สิทธิ์ศูนย์กลางเมืองโบราณจากมุมมองด้านประวัติศาสตร์ศิลปะ และโบราณคดีนะครับผมโดยดร.ธนธร กิติการนะครับ ความหนาสามร้อยสิบเอ็ดหน้าราคาสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ หนังสือสภาพดีนะครับ ข้างหน้าเป็น พระบรมธาตุนครศรีธรรมราชนะครับ พิมพ์โดย สำนักพิมพ์ศิลปวัฒนธรรมนะครับ ข้างหลังเป็น วัดมหาธาตุเพชรบุรีนะครับผม พระธาตุหริภุญชัย แล้วก็วัดมหาธาตุ สุโขทัยนะครับ อันนี้เป็นพระธาตุพนมนะครับผม อันนี้เป็น สารบัญนะครับผม ที่มาของธาตุบูชาและการสร้างสถูปคู่บ้านคู่เมืองนะครับผม อัฐสรีระสถูปนะครับ กำเนิดสถูปในพุทธศาสนานะครับ ธรรมราชิกาสถูปนะครับผม ต้นแบบ การสร้างสถูปคู่บ้านคู่เมืองในสมัยพระเจ้าอโศกนะครับผม มหาใจตยะนะครับ สถูปสำคัญเหนือสถูปทั้งปวงภายในเมืองนะครับผม มหาธาตุในเมืองไทยและที่มาและความหมายนะครับผม แล้วก็ต่อมาที่เป็นศรีลังกานะครับ <coughs> ตำนานและคติเรื่องธาตุบูชานะครับผม สถูปต้นแบบที่สำคัญในลังกานะครับผม สถูปอุทุมพรคีรีนะครับผม สถูปกิริเวเหระ นะครับ สถูป วิชโยตะ วายะนะครับผม แล้วก็เป็นมหาธาตุยุคแรกในแผ่นดินไทยนะครับผม มหาธาตุยุคแรกในแผ่นดินไทยมีพระธมเจดีย์ พระธาตุหริภุญชัย พระธาตุนครนะครับผม พระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงนะครับ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะครับผม แล้วก็ มหาธาตุในอาณาจักรสุโขทัยนะครับผม แล้วก็มหาธาตุ อาณาจักรล้านนานะครับ แล้วก็มหาธาตุแห่งอาณาจักรอยุธยา แล้วก็มหาธาตุสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ อันนี้เป็นที่นครนะครับผม อันนี้เป็น คำนำเสนอของอาจารย์ศักดิ์ชัยสายสิงห์ครับผม อันนี้เป็น คำนำของอาจารย์ ธนธรกิติการนะครับผม อันนี้วัดมหาธาตุสุโขทัยนะครับผม อันนี้พระธาตุแช่แห้งนะครับ ที่มาของธาตุบูชาและการสร้างสถูปคู่บ้านคู่เมืองนะครับผม อันนี้เป็นแผ่นศิลา ได้จากสถูปอมราวดีนะครับผม ที่ที่อินเดียนะครับ สถูปอมราวดีเป็นสถูปสำคัญนะครับผมที่อินเดียเป็น มีชื่อเฉพาะคือสีทายกะตะกะมหาเจดีย์นะครับผม คือปรากฏในคัมภีร์ของฝ่ายมหายานวัชรยานเยอะแยะนะครับผมเป็นที่แสดง ตามคัมภีร์ฝ่าย ฝ่ายวัชรยานจะบอกว่าเป็น สถานที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมกาลจักรตันตะนะครับผม ซึ่งจะมีความสำคัญมากคือไม่ใช่สำคัญแต่เฉพาะฝ่ายมหายานวัชรยานนะครับ ฝ่ายเถรวาทฝ่ายอะไรก็ก็ก็มีความสำคัญนะครับ อันนี้เป็นอัฐศิริลสถูปเมืองไวสาลีนะครับผม อันนี้เป็นศาลจีนะครับศาลจีเมืองวิทิสานะครับผมที่อินเดียนะครับผม ศาลจีนี่คือจะเป็นบ้านแม่ของพระมหินทเถระนะครับผม เป็นพระมหาเจดีย์สำคัญนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นภาพสลักที่ อมราวดีนะครับผม อันนี้เป็น ศรีลังกาต้นแบบของมหาธาตุในแผ่นดินไทยนะครับผมในรูปจะเป็น ลุวันเวลิสยะนะครับผมหรือว่าสุวรรณมาริกาเจดีย์นะครับ อันนี้เป็นแผนที่เมืองอนุราธปุระนะครับผม แสดงตำแหน่งพุทธศาสนสถานและสำนักสงฆ์ที่สำคัญนะครับ อันนี้ถูปารามนะครับผม เป็นที่บรรจุพระรากขวัญเบื้องขวานะครับ ในคัมภีร์มหาวงศ์หรือว่า ทีปวงศ์คือเป็นพระเจดีย์ ของพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ในภัทรกัปนี้นะครับ เป็นพระมหาเจดีย์สำคัญ นะครับ ก็คือน่าจะเป็นต้นแบบมาที่เมืองไทยแถวเมืองไทยพม่ามอญอะไรประมาณนี้นะครับเป็น ก็จะมีทำนองเป็นพระเจดีย์ของ พระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์อะไรประมาณนี้ด้วยนะครับเหมือนอย่างที่พระธาตุพนมหรือว่า พระเจดีย์ชเวดากองอะไรประมาณนี้นะครับเป็นเป็นพระเจดีย์ของพระพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ทุกพระองค์ อันนี้เป็นที่ ลุวันแวลิสยะนะครับผมหรือว่าสุวรรณมาริกาเจดีย์นะครับผมหรือบางทีก็จะเรียกเหมมาลี มหาตูปาอะไรประมาณนี้นะครับ ที่อนุที่อนุราธปุระนะครับ อันนี้เป็นรูปแบบของเจดีย์ที่ลังกานะครับ อันนี้ อุปาประธานหรือฐานวางดอกไม้นะครับของของพระมหาสถูปที่ลังกานะครับ อันนี้ฐานของสถูปอุทุมพรคีรีนะครับผม อันนี้แผนผังสถูปที่ลังกานะครับ อันนี้สถูปอุทุมพรคีรีนะครับผม กิริเวเหระนะครับผมที่โบโลนารุวะนะครับ อันนี้มหาธาตุยุคแรกในแผ่นดินไทยนะครับผมในภาพจะเป็นพระธาตุนครนะครับ ชาวทวารวดีสร้างพระธาตุเจดีย์นอกเมืองนะครับผมเช่นพระปฐมเจดีย์นะครับ แต่ที่อยู่ในเมืองก็มีนะครับเหมือนพระประโทนนี่ก็อยู่ในเมือง น่าจะมีทั้งอยู่ในเมืองและอยู่นอกเมืองนะครับ อันนี้คือพระประโทนเจดีย์นะครับผม เป็นพระธาตุทวารวดีที่ว่าโดนซ่อมในสมัยอยุธยานะครับอันนี้เป็น วัดพระยืนลำพูนนะครับผม ของคือรากฐานเริ่มแรกจะสร้างในสมัยหริภุญชัยนะครับผมแต่ว่า จะมีการบูรณะซ่อมแซมกันอยู่เรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้ รูปแบบที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้อาจจะไม่ใช่ หริภุญชัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี้เป็น มหาธาตุเฉลียงนะครับผม เป็น ปางขอมนะครับผมแถวภาคอีสานนะครับ นี่เป็นพระศรีรัตนมหาธาตุละโวนะครับผมหรือว่าพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีนะครับ เป็นปางรุ่นเก่าก่อนอยุธยานะครับอันนี้เป็นปราสาทพนมรุ้งนะครับผม น่าจะเป็น ทำนองว่าเป็นแรงบันดาลใจหรือต้นแบบของละโวนะครับ อันนี้เป็นข้างในห้องภายในห้องคารพธาตุของ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุลพบุรีเอ้ยพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียงหรือว่าศรีสัชนาลัยนะครับผมเป็นเจดีย์ทรงดอกบัวตูมนะครับ จะองค์ไม่ใหญ่มากนะครับ อันนี้เป็นพระธาตุนครชุมที่กำแพงเพชรนะครับผม อันนี้เป็นมหาธาตุสุโขทัยนะครับ อันนี้เป็นมาฝั่งล้านนาแล้วนะครับผมเป็นพระธาตุเจดีย์หลวงที่เชียงแสนนะครับ นี่เป็นพระธาตุวัดพระสิงห์เชียงใหม่นะครับ จะเป็นพระธาตุลำปางหลวงพระธาตุช่อแฮแล้วก็พระธาตุดอยสุเทพนะครับ เนื้อหาดีนะครับผม สมบูรณ์ด้วยแบบข้อมูลนะครับ อันนี้เป็นมหาธาตุแห่งอยุธยานะครับ ในภาพจะเป็นพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนะครับ อันนี้เป็นวัดมหาธาตุอยุธยานะครับผม อันนี้เป็นสถูปลังกาในปราสาทพระขันที่เมืองพระนครนะครับผมที่เสียมราชนะครับ อันนี้วัดพระศรีสันเพชรนะครับ อันนี้เป็นวัดจุฬามณีนะครับผม วัดจุฬามณี วัดพระศรีรัตนมหาธาตุเฉลียง แล้วก็พระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกนะครับ อันนี้เป็นมหาธาตุเพชรบุรีนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์ทองนะครับผม วัดมหาธาตุกรุงเทพนะครับ เป็นพระเจดีย์ขนาดเล็กในมณฑปนะครับผม ในอาคารทรงมณฑป ก็ไม่เชิงว่าเป็นมณฑปนะ เพราะเป็นเริ่มแรกเป็นมณฑป แต่ว่าพอตอนหลังเป็นแปลงเป็นวิหารใหญ่นะครับ อันนี้เป็นวัดอรุณนะครับ นี่เป็นส่วนอ้างอิงนะครับผม